สี่วันเกิดดวงเจ้ากรรมนายเวรเปิดทางฟ้าให้อภัยทำมาหากินหลังจากนี้จะมีแต่ความรุ่งเรืองและความร่ำรวย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปิดดวงนะครับใครเกิดสี่วันเกิดต่อไปนี้นะครับดวงชะตาเทวดาเจ้ากรรมนายเวรและ ผู้ที่มีกรรมผูกกันมาเนี่ยจะเปิดทางให้นะครับทำมาหากินหลังจากนี้จะมีแต่ความรุ่งเรืองและร่ำรวยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจทำวอลเปเปอร์เสริมดวงนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่อยากบูชาองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเพียงองค์ละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากปกติเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่เกิดในสี่วันเกิดต่อไปนี้ผมอยากจะแนะนำให้ไปเร่งทำบุญสร้างกุศลด้วยนะครับแล้วชะตาของคุณเนี่ยจะดีเร็วขึ้นมากๆส่วนอีกสามวันเกิดเนี่ยเราก็ทำรอไว้นะครับเพราะว่าดวงชะตาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเริ่มจาก วันเกิดแรกนะครับก็คือคนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยดวงชะตาจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับประสบความสำเร็จดีอยู่ดีมีสุขอยู่ดีกินดีนะครับใครที่กำลังโสดอยู่นะครับก็จะได้คู่ดีนะครับใครที่มีแฟนแล้วก็มีสิทธิ์ขอถูกขอแต่งงานนะครับใครที่แต่งงานแล้วก็มีสิทธิ์มีลูกมีหลานดีนะครับแนะนำนะครับให้ไปไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ ที่ตึกเกสรนะครับใครที่เกิดในวันจันทร์นะดวงชะตาจะดีมากๆนะครับแล้วก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะครับจะดีมากๆวันเกิดที่สองครับคือคนที่เกิดในวันอังคารนะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษานะครับให้หมั่นสวดมนต์ภาวนาให้เยอะๆนะครับพยายามบอกต่อสิ่งดีๆกับคนอื่นอะไรที่ไม่ดีพยายามอย่าพูดเก็บไว้ในใจพอนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับแนะนำให้ไปทำบุญนะครับกับ เกี่ยวกับการเรียนนะครับการเรียนที่ไหนก็ได้นะครับจะเป็นโรงเรียนนะครับจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือจะเป็น การเรียนของพระก็ได้นะครับแล้วแต่คุณการเรียนของพระเณรก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนเนี่ยคนเกิดวันอังคารเนี่ยไปทำบุญตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรซะแล้วคุณเนี่ยจะ ชีวิตหลังจากนี้คุณจะรุ่งเอารุ่งเอานะครับใครไม่เชื่อลองทำดูนะต่อมาวันเกิดที่สามครับคนเกิดวันพุธนะครับใครที่เกิดในวันพุธนะครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะมีคนสนับสนุน จะมีคนผลักดัน จะมีคนส่งเสริมให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ มีแต่ความก้าวหน้านะครับ สิ่งใดที่ติดติดขัดขัดอยู่ก็จะค่อยๆเปิดนะครับ คนเกิดวันพุธดวงชะตาเนี่ยจะดีขึ้นแทบจะทุกด้านเลยนะครับ ใครที่อยากทำบุญเสริมดวงอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ลองไปทำบุญให้กับอาคนสูงอายุดูนะครับ คนหรือไม่ก็คนพิการนะครับ จะดีมากๆนะครับ ใครที่เกิดวันพุธเนี่ยไปทำบุญตรงจุดนี้นะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งบาทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ยหายากกว่านะครับ เราพูดกันตรงๆนะ บางทีเนี่ยเราเห็นข้อความอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ยเริ่มทำแค่หนึ่งบาทก็ได้นะครับ คือทำบุญเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจนะ ถ้าคนทำบุญหนึ่งบาทกับคนทำบุญหลักล้านตั้งใจเท่ากันนะครับ ได้บุญเท่ากัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะตั้งกลัวจะตั้งใจไม่เท่ากันนี่สิ นะครับ ก็อยู่ที่ความตั้งใจนะครับ ถ้าตั้งใจมากก็ได้บุญมากนะครับ ไม่ได้อยู่กับจำนวนเงินเนาะ ต่อมาวันเกิดที่สี่ครับ คือคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะครับ มีงานเข้ามามากขึ้นนะครับ มีเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น เริ่มประสบความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แนะนำให้ทำบุญสร้างวัด สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาลนะครับ ช่วยสนับสนุนเขานะครับ แล้วเราจะเติบโตอย่างมั่นคง เมื่อทำบุญเสร็จนะครับ ให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะครับ ที่เราเคยติดค้างกันอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่ติดขัดอะไรอยู่เนี่ยก็ต้องไปทำจุดนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะแนะนำให้ไปช่วงนี้นะครับ ให้ไปทำเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ และก็การเดินทางทั้งหลายนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็จะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มเครื่องดื่มนะครับ จะดีมากๆนะครับ ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ให้ทำบุญนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ในเรื่องของอาหารการกินนะครับ และก็การอยู่อาศัยนะครับ จะดีมากๆ แล้วก็คาถาเปิดดวงชะตานะครับ ขอขมาอโหสิกรรมให้คุณตั้งนะโมสามจบ และสวดดังต่อไปนี้นะครับ พุทโธอโหสิ ธัมโมอโหสิ สังโฆอโหสิ จากนั้นเนี่ยก็ให้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรอย่างจริงใจนะครับ อะไรติดค้างกันขออุทิศบุญกุศลที่ได้เคยสร้างให้กับท่านนะครับ ขอให้เราตัดเวรตัดกรรมให้ขาดจากกัน อย่ามีสิ่งใดติดค้างกันไป ขอให้ทำกินรุ่งรุ่งรวยรวยประสบความสำเร็จนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ขอให้ทุกท่านชีวิตดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจคอร์สสอนสร้างรายได้จาก Facebook จาก YouTube หรือจาก Affiliate เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คอร์สละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ